ผิดวัตถุประสงค์ครับ เพราะการหา demand supply มันเป็นการเทรดยาว เราจะต้องเข้าใจว่าเรากำลังใช้เทคนิคอะไรในการเทรด ถ้าเราเทรดสั้น ผมแนะนำครับ เส้น AJ ตุ้ยแรงแท่งเทียนพอแล้วครับ ไม่ต้องไป demand supply zone อาจจะมองเรื่องของแนวรับแนวต้านบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่เราดูแรงแท่งเทียนพอเราเก็บ 50 จุด 100 จุด 200 จุด เพราะฉะนั้น demand supply zone ไม่จำเป็น โอเคไหมเคลียร์นะฮะอ่ะเดี๋ยวจะทบทวนให้นะครับ เมื่อกี้เพื่อนเราว่าขอรบกวนอาจารย์ ทวนเส้น AJ ตุ้ยให้หน่อยค่ะ อันนี้คุณอะไรนะครับนัทรดาใช่ไหมคุณนัทรดาอยู่ในห้องอาจารย์หรือเปล่าฮะคุณนัทรดาได้อยู่ห้องอาจารย์ไหมได้อยู่ห้องอาจารย์แล้วหรือยังมันย่อกลับลงมาแล้วนะมันย่อกลับลงมาแล้วจริงๆแล้วถ้าอยู่กับโค้ชจงรักแล้วนะครับ รอไปเรียนอัศวิน Sniper กับผมที่สถาบันดีกว่าโอเคไหมฮะง่ายที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าอยู่กับผมอ่ะเดี๋ยวมาเรียนเส้น AJ ตุ้ยแล้วจะงงนะครับแนะนำเลยว่าใครถ้ายังไม่มีโค้ชท่านใดดูแลนะสามารถเข้ามาเรียนรู้ในเส้น AJ ตุ้ยได้นะครับแต่ถ้าเกิดมีโค้ชที่ดูแลอยู่แล้วผมไม่อยากให้มันตีกันกับวิชาในสถาบันนะโอเคไหมเดี๋ยวจะงงเส้น AJ ตุ้ยกับเส้นอัศวินแล้วจะงงกันนะครับแต่ถ้าอยากจะเรียนจริงให้ไปเรียนที่สถาบันนะครับโอเคไหมฮะถ้าใครที่อยู่สถาบันในอาร์มี่อยู่แล้วมีโค้ชดูแลอยู่แล้วนะครับก็ไปปรึกษาโค้ชของท่านนะครับแล้วก็เรียนรู้กับโค้ชของท่านได้นะฮะโอเคไหมก็ผมสอนที่สถาบันสามารถไปเรียนรู้ได้ที่สถาบันเพิ่มเติมได้นะครับโอเคเดี๋ยวช่วงท้ายผมจะทวนเส้น AJ ตุ้ยให้นะฮะคือหลายๆคนก็บอกว่าโอ้บางคนแบบตามหาอาจารย์ตุ้ยหาไม่เจอจริงๆอ่ะผมก็ไลฟ์ปกตินะครับก็ไลฟ์ปกตินี่แหละตอนนี้4นาทีมาถึงตรงจุดนี้แล้วนะผมแนะนำว่ารอให้มันย่อลงมาดีกว่านะครับดูเหมือนว่าแรงของมันเนี่ยไปชนกรอบบนนะดูดีๆนะมันชนกรอบบนแล้วมันไม่ผ่านมันย่อกลับลงมาฮะมันย่อกลับลงมาดังนั้นถ้าเราใช้ time frame 15 นาทีนะเดี๋ยวผมต้องกลับไปดูที่1ชั่วโมงกันนะครับ1ชั่วโมงสังเกตไหมครับว่ามันไม่ทะลุเส้น EMA 14 เห็นไหมถ้าเราเทรด1ชั่วโมงเนี่ยเราถือว่าเสี่ยงถ้าเราเข้าออเดอร์ B นะถ้าเราเข้าออเดอร์ B ถือว่าเสี่ยงใน time frame 1ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเราเอา30นาทีดูบ้าง30นาทีทะลุขึ้นไปแล้วนะครับทะลุขึ้นไปแล้วนั่นหมายความว่ามันก็มีโอกาสแต่ถ้าเราอยากจะเทรดเราเก็บสั้นๆโอเคไหมฮะเก็บสั้นๆอาจจะได้นะครับอ่ะลองดูเก็บสั้นๆนะครับ โอเค เก็บสักเท่าไหร่ อันนี้มัน100จุดใช่ไหม อาจจะขยับลงมานิดนึงนะฮะ อุ้ย อ่ะ ประมาณ55จุด เหลือประมาณนี้ อ่ะ นะ อันนี้ของ 30 นาทีนะ ให้ดู 30 นาที ดูเงื่อนไขของ 30 นาทีนะฮะ ปกติถ้ามัน confirm ของ time frame 1 ชั่วโมงจะดีมาก 1 นี่คือเส้น AJ ตุ้ยนะ โอเคไหม เดี๋ยวการตีเส้นผมจะบอกอีกทีหนึ่ง ปกติแล้วมันต้องตีเส้นนี้ ราคาที่ตีแท่งนี้ฮะ แท่งนี้นะ เอาตัวนี้ก่อน แท่งนี้คือราคาเปิดของแท่งนี้ ถ้าเกิดราคามันไม่สามารถทะลุกลับลงมาได้แปลว่าแรงซื้อมานะครับ แรงซื้อมา เราต้องดูแท่งถัดมาจากแท่ง AJ ตุ้ยนี้นะ แล้วดูว่าแท่งเนี้ยมันปิดบนไหม ถ้ามันปิดบนแล้วมันปิดเหนือเส้น A14 เป็นแท่งปิดบนแปลว่าแรงของสั่งซื้อมา แท่งต่อไปมีโอกาสที่จะขึ้น เราก็เลยเสี่ยงเข้าออเดอร์ B โอเคไหมฮะ เข้าออเดอร์ B ถ้าปกติแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องมีการต่อรองราคารอมันย่อมานิดนึง เราสามารถเสี่ยงเข้าออเดอร์ B ได้อ่ะอย่างนี้เราเข้าออเดอร์ B นะ มาดูกันนิดนึง ตอนนี้กี่จุดแล้วเนี่ย อันนี้ผมตั้ง TP ไว้55จุดเห็นไหมฮะ55จุดดูนะ ปกติแล้วเนี่ยมัน TP ไปแล้วนะ อ่ะวิ่งกลับขึ้นไปละขึ้นอีกรอบ ตอนนี้บวกมาแล้วนะ เอาเดี๋ยว บวกเท่าไหร่เนี่ย บวกมา14จุด บวก8บวก23จุด24จุดครับ บวก48จุดจะ50จุดไหมอีกนิดนึง อีกนิดนึงครับ อีกนิดนึงขึ้นอีกนิดนึงโอ้ย48 50 70จุดเรียบร้อย TP ละ โอเคไหม โอเคไหมครับ ง่ายไหม ง่ายไหมฮะง่ายนะครับ ดังนั้นเองนะครับ ผมบอกได้เลยว่าใครที่อยู่กับอาจารย์ตุ้ยนะ ผมพาพวกเราสู่ความสำเร็จได้ง่ายๆ แบบนี้เลย ถ้าเทรดแบบนี้ เวลาผมสอนปั้นพอร์ต ผมจะให้เราปั้นพอร์ตแค่ 1% หรือ 2% ไม่เกิน 3% ต่อวัน นั่นหมายความว่าเมื่อกี้ผมพาเราเทรดกี่ร้อยจุดแล้วฮะ600 จุดแล้วนะ ไม่ใช่ดิ5บางไม้50บางไม้100ใช่ไหมรวมกันแล้วประมาณ400จุดละ ถ้า400จุดนั่นหมายความว่า ถ้าเราออก 0.1 มีพอร์ต1,000 เหรียญแปลว่ากี่เปอร์เซ็นต์ครับ 4% นะ ถ้าใครเคยได้ฟังการปั้นพอร์ตของอาจารย์ หรือไม่งั้นใครอยากรู้ว่ามันคืออะไร ลองเข้าไปใน TikTok นะ มันจะมีไอ้หนึ่งคือ 1% คุณลองไปคลิกและดูตรงนั้น ถ้าคุณเทรดเพียงแค่วันละ 1% โอเคไหมครับ คุณจะได้รับ อิสรภาพอีก 2 ปีข้างหน้าเลย อ่ะจะทะลุแล้วนะ จะทะลุแล้วนะ ขึ้นมาแล้วนะ โอ้เทรดมันมากอ่ะ ง่ายๆไปแล้วเห็นไหมแรงของมันเนี่ยมาแล้วเนี่ย แรงของมันไปแล้ว เอางี้ดีกว่าผมจะทวนให้นะครับ ใครที่แอด AJ ตุ้ยเข้ามานะ ใครที่ยังไม่เข้าใจเรื่องเส้น AJ ตุ้ย ผมมองว่าผมจะทวนในห้องเอาแบบในห้องแบบชัดเจนละเอียดเลย ถ้าใครอยากจะเรียนนะ ผมแนะนำเข้ามานี่นะครับ TikTok ผมก็จะบรรยายนิดนึง โอเคไหมครับ โอเคไหมฮะ อ่ะเนี่ยนะครับ สำหรับใครนะที่ ยังไม่ได้เข้าห้อง AJ ตุ้ยนะ AJ ตุ้ยก็เข้ามานะครับ เวลาทุกคนที่เข้ามาใน AJ ตุ้ยคุณต้องลงทะเบียนนิดนึงนะ แล้วผมจะสัมภาษณ์ทุกคนนะครับ ขอคนที่ตั้งใจจริงเท่านั้นนะ ถ้าไม่ตั้งใจจริง ผมคัดนักเรียนนะฮะ ผมไม่เลือกทุกคนนะ ใครที่ไม่ได้ตั้งใจจริงแค่มาเล่นๆผมปล่อยผ่านนะครับความสำเร็จเป็นคุณเลือกนะ ผมแค่หยิบยื่นให้โอเคไหม หลายๆ คนอยากจะประสบความสำเร็จแต่พอมาผมสอบถามนิดนึงว่าส่งการบ้านไหมทำอะไรไหมอยากประสบความสำเร็จจริงไหม ก็แปลกอะฮะอยากประสบความสำเร็จแต่ไม่ยอมแลกไม่ยอมลงทุน ลงทุนที่ผมหมายถึงการลงทุนความรู้นะฮะไม่ใช่เรื่องเงิน อาจารย์ตุ้ยไม่ได้ขายคอร์ส อาจารย์ตุ้ยไม่มีการชวนมาลงทุน อาจารย์ตุ้ยสอนพวกเราให้เทรดได้ พอร์ตก็พอร์ตเป็นของพวกเราเอง เรียนแล้วไม่มีพอร์ตของตัวเองเรียนไปเพื่อ โอเคไหม ผมติดงานประจำติดงานประจำก็เรียน ออนไลน์ครับ คนอย่าให้เรื่องงานประจำมาปิดกั้นเรา ถ้าหากว่าเราอยากประสบความสำเร็จจริง ไม่มี คนที่ประสบความสำเร็จไม่มีอะไรขวางกั้นเขาได้ ถ้าเขาต้องการอยากจะประสบความสำเร็จ โอเคไหมฮะ วันนี้ mindset อันหนึ่งก็คือต้องถามตัวเองว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จไหม หรือว่าคุณอยากมีชีวิตแบบเดิม ให้คุณเข้าไปในช่อง TikTok ของอาจารย์ตุ้ยนะ ลองไปพิมพ์นะครับ ไปดูใน คลิปที่ผมบอกว่าคลิป 1%คุณลองไปตามดู โอเคไหมครับ โอเคนะ เราว่างตอนไหนเข้ามาเรียนตอนนั้นจัดเวลาฮะคุณปิชานะ อย่าให้เวลามาจำกัดเรานะครับ นั่นหมายความว่าเราจะอยู่ในงานเราอีกกี่ปีตลอดชีวิตหรือเปล่า เราต้องวางแผนดีๆนะ บางคนเนี่ยลืมวางแผนอนาคต คุณลองจินตนาการดูว่างานอะไรที่มันสามารถอยู่บ้านก็ทำได้ นี่คือสิ่งหนึ่งเป็นโอกาส ถ้าตอนนี้เราทำงานประจำเราต้องยิ่งต้องขวนขวายหาความรู้ เพราะถ้าเกิดเราออกจากงานประจำเราทำงานประจำไม่ได้ แล้วรายได้จะเกิดขึ้นจากตรงไหน ทุกคนเคยคิดไหมครับ อย่าคิดว่าปัจจุบันที่เราอยู่นี้มันมั่นคงปลอดภัยนะ อ่ะ เอาอีกไม้หนึ่งสิ เอา50จุดเหมือนเดิมนะครับ แป๊บหนึ่งนะ อ่าฮะ อย่าคิดว่างานที่เราทำนี่มันกำลังปลอดภัยนะ ไม่มีอะไรการันตีได้นะครับ ผมว่ามันเสี่ยงยิ่งกว่าการมาเรียนในตรงนี้ด้วย เรียนกับอาจารย์ตุ้ยด้วย โอเคไหมเนี่ย อาจารย์ตุ้ยทำให้ดู เทรดให้ดู ทำให้เห็น ไม่ใช่อันนี้ทีพีอีกแล้วฮะ ก็ผมเทรดให้เห็นของจริงอยู่ตรงนี้ แล้วคุณจะวิ่งหาอะไรอีกครับ เพื่อนๆ พอดคันมือพี่สา โอเค ไม่เป็นไรครับ ฝึกเทรดด้วยกัน เราเห็นอยู่แล้วที่ผมเทรดให้ดู ผมทำให้ดู คือมันมีเยอะแยะไปหมด เราดูว่าโค้ชหรืออาจารย์ท่านไหนสอนคุณแล้วคุณเข้าใจคุณเก็ต และมันถูกจริตกับคุณ คุณเรียนกับอาจารย์ท่านนั้น ไม่จำเป็นต้องมาเรียนกับอาจารย์ตุ้ย อาจารย์มีเยอะแยะครับ โค้ชมีเยอะแยะ คุณหาโค้ชที่ดูแลที่คุณโอเค โค้ชที่คุณมั่นใจและฝากชีวิตกับเขาได้ ผมแนะนำครับ โค้ชที่คุณอยากจะฝากชีวิตได้คือโค้ช Knight Army Academy ทุกคนเก่ง โอเคไหม โค้ชในสถาบัน Night Army ทุกคนเก่ง คุณสามารถฝากชีวิตกับเขาได้ คุณไปเรียนที่สถาบัน ตั้งแต่วันพุธ วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ บ่ายโมงถึง5 โมงเย็นได้เลย หรือใครอยากเรียนออนไลน์มีให้เรียนตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์อะ เรียน7วันเลยอะ โอเคไหม แต่สำหรับใครที่อยู่กับอาจารย์ตุ้ย แล้วพร้อมอยากเป็นเทรดเดอร์อาชีพจริงๆ คุณต้องพร้อมแรกคืออาจารย์ตุ้ยจริงจัง อาจารย์ตุ้ยทุ่มเทและดูแลนักเรียนแบบสุดๆ เอาแบบง่ายๆผมกลัดไม่ปล่อยอ่ะ ถ้าคุณบอกว่าอาจารย์ช่วยจัดการผมหน่อย ผมต้องการเป็นเทรดเดอร์อาชีพ ผมบอกเลยครับ ผมจำจี้จำชัยอ่ะ จนคุณรำคาญอ่ะ คุณรู้ไหมว่าตอนที่นักกีฬาเขาฝึกซ้อมอ่ะ เขาเกลียดใครมากที่สุด เขาเกลียดโค้ชครับ โค้ชเนี่ยโอ้โหแม่เจ้า ต่อว่าสุดผมเคยเป็นนักกีฬาช่วงที่ซ้อมหนักๆผมเบื่อโค้ชมากผมแอบด่าลับหลังโค้ชด้วยซ้ำนะครับจ้ำจี้จุกจิกอะไรต่างๆโอ้มันเรื่องมากต่างๆนะครับแต่รู้ไหมว่าตอนที่ผมประสบความสำเร็จตอนที่ผมได้เหรียญทองอ่ะ ผมนึกถึงโค้ชคนแรกเลยผมขอบคุณเขามากที่เขาจำจี้จำไชที่เขาฝึกผมพัฒนาผมให้ผมกลายเป็นนักกีฬาสามารถได้เหรียญทองเช่นเดียวกันครับวันนี้คุณเข้ามาเรียนเทรดกับอาจารย์ตุ้ยเนี่ยคุณอาจจะเบื่อคุณอาจจะรำคาญอาจารย์ตุ้ยบางทีก็โทรหาบางทีก็จี้อ่านหนังสือหรือยังอ่านเรื่องนี้หรือยังส่งการบ้านแล้วหรือยังอะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้ทำไมผมพูดไปเรื่อยเปื่อยแบบนี้ให้พวกเราเพราะผมไม่ได้สนใจว่าใครจะมาหาผม ผมขอคัดคนที่ต้องการประสบความสำเร็จ เพราะความสำเร็จมันขึ้นอยู่กับตัวบุคคล ต่อให้คนสอนเก่งขนาดไหนแต่ถ้าคนคนนั้นไม่ต้องการจริงๆไม่อยากจะประสบความสำเร็จจริงๆก็ยากในการที่จะประสบความสำเร็จครับผมบอกเลย ต่อให้คุณจ้างปรมาจารย์ที่สุดยอดมาสอนก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จโอเคไหม ง่ายๆเลยนะแบบนี้นะ อ่ะ ใครอยากจริงจัง เห็นไหมครับตอนนี้คือสังเกตไหมว่าคนเข้ามาดูเนี่ยในวิวใน TikTok เป็นเรื่องธรรมดา 3,000 กว่าคนแต่คนอยู่จริงๆ100 กว่าคนคุณกำลังเห็นความจริงไหมคนที่จะประสบความสำเร็จในอาชีพนี้หรือไม่ทุกอาชีพก็ได้ทำไมมันมีคนแค่ไม่กี่ไม่ถึง 1% 2% หรือ 5% เพราะคนส่วนมากชอบเดินทางง่ายๆทำอะไรง่ายๆ ไปฝากเทรดบ้างไปก๊อปปี้บ้างไปอะไรหลายๆอย่างไม่ต้องทำเองคิดว่าเราจะรวยถ้ามันทำได้จริงมันรวยกันทั้งโลกแล้วโอเคป่ะ แต่ที่มัน ยาก ไม่ใช่เพราะเทรดยาก ที่มันยากก็คือเราไม่ยอมแลกกับการเรียนรู้ไม่ยอมอยากจะเทรดเองโอ้ขึ้นมาแล้วฮะจะขึ้นไหมเนี่ย ดูวิ่งขึ้นไปแล้วฮะแรงมาเลยนะเนี่ยออกออเดอร์ B ได้ไหม ตอนนี้กี่นาทีแล้วฮะ16 นาทีเพิ่งผ่านไป1 นาที เพิ่งผ่านไป1 นาทีผมว่าอย่าเพิ่งนะมันอยู่ในกรอบนี้นะฮะอยู่ในกรอบนี้แล้วแท่งก่อนหน้ามันเป็นแท่งปิดล่างด้วย หมายความว่าแรงขายมันดันลงมาถ้าเราอยากจะเทรดจริงๆผมรอให้แท่งนี้จบก่อนนะแท่งนี้ confirm โอเคไหมฮะ สุดยอดครับอาจารย์โอเคครับขอบคุณครับคุณแขกขอบคุณครับ เห็นไหมเริ่มย่อลงมาแล้วนะเริ่มย่อลงมาเห็นไหมคือเราต้องอ่านแท่งเทียนให้ออกเลยนะไม่ใช่ว่าเทรดสเปะสปะ เทรดแบบมั่วๆเทรดแบบซั่วๆอะไรไม่ใช่นะฮะ อ่ะถ้าเป็น time frame 15 นาทีเส้นอัศวินเส้น AJ ตุ้ยของเราต้องไว้ตรงไหนครับ ไว้ ตรงนี้ใช่ไหม ต้องไว้ตรงสีเขียวกันนะ ถ้าเกิดมันจะลงนะฮะมันต้องสามารถทะลุผ่านเส้น AJ ตุ้ยลงมาได้แล้วก็ทะลุเส้น EMA 14 ลงมาได้เราถึงจะกลับเปลี่ยนมาเล่นหน้า S นะ โอเคไหมฮะ เอาง่ายๆ ผมบอก trick กันแล้วกันครับ เส้นนี้ให้ตีที่ราคาเปิดของแท่งก่อนหน้า เสมอ สีเขียวก็ตีใต้ สีแดงก็ตีบน แค่นั้น จริงๆ มีแค่นี้ นอกจากนั้นคือการมาเวิร์กช็อป มาฝึกวินัย มาฝึก mindset มาฝึกการปั้นพอร์ต มาฝึกการหยุดเทรด มาฝึกการแพ้ อ่ะ มาถึง part สุดท้ายเป็น part ที่สำคัญ part ที่ผมบอกว่าจะสอนพวกเราแพ้อย่างไร แพ้ให้เป็น แล้วแพ้ให้ชนะตลาด โดยการ trailing stop ครับ ในการใช้วิชา trailing stop โอเคไหม ใครอยากให้สอนบ้างครับ part สุดท้ายนี้ part สุดท้ายนี้ keyword แพงนะ ผมบอกได้เลยครับ keyword เนี้ยมันสามารถทำให้คุณน่ะ ปั้นพอร์ตเติบโตได้เร็วมาก สอนค่ะ สอนค่ะ มาเลย สอนไหม สอนไหม ถ้าสอน I love you มาหน่อยฮะ หลายคนบอกว่าอยากขอใช่ไหม วันนี้ผมขอ I love you นะฮะ I love you นะฮะ ตอนนี้มี 4 I love you 5 I love you แล้ว ขอ I love you ให้อาจารย์หน่อย I love you กันมา รักกันไหม ถ้ารักกันครบนะครับ สอนให้เปล่าๆเลยอะ นะครับ มา นะครับ เห็นไหมครับ ส่งสติกเกอร์เข้ามาเลย มันจะมีสติกเกอร์ I love you อยู่ ตอนนี้ส่งเข้ามาครับสวัสดีครับ คุณโย สวัสดีครับ โอ้โห แม้คุณโยมาดูด้วยใช่ไหมเนี่ย ใช่คุณโยไหมครับ คุณฟาริสเนี่ย ฟาริสปินอูมา โอเคไหมครับ ใช่คุณโยไหมเอ่ย เห็นรูปมันเล็กนะฮะ ตาไม่ค่อยดี ใช่ครับ โยเองครับ สวัสดีครับคุณโย โอ้ย คุณโย มาดูอาจารย์ด้วยเหรอฮะเนี่ย มันมาแล้วนะ ดูเหมือนมันจะขึ้นไหม ดูเหมือนมันจะขึ้นไหม เรารอดูแท่งนี้ให้มันจบตอน 30 นาทีนะ ถ้าแท่งนี้เป็นแท่งปิดบนนะ เราเสี่ยงในหน้า B ได้นะครับ บางคนไม่เชื่อว่าอาจารย์เทรดจริง ๆ หรือเปล่า จริง ๆ มันมีพวกเราสามารถไปเช็คได้เลยนะว่าอาจารย์เทรดจริงไม่จริงนะ เนี่ยคุณโยน่าจะเห็นผมเริ่มลองเทรดดูให้กับคุณโยได้เห็นนะ ถ้าเข้าไปดูในพอร์ตอีกพอร์ตหนึ่งของผมนะ เป็นพอร์ตเล็กๆนะฮะ ผมจะเป็นการเทรดเริ่มทำให้คนทั่วไปได้เห็นว่าวิชาของที่ผมใช้เนี่ย มันเจ๋งขนาดไหนนะครับ น่าจะ ไม่กี่วันนะ อาทิตย์น่าจะอาทิตย์หนึ่งเนาะอาทิตย์กว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็ 37%ไปแล้วนะฮะโอเคไหมอาจารย์เทรดจริง <laughs> ใช่อาจารย์เทรดจริงเห็นไหมพี่คุณโยบอกนะครับ เทรดจริงฮะเทรดจริงครับ แล้วก็ลองจินตนาการดูนะ ถ้าเกิดเดือนหนึ่งอ่ะพวกเราสามารถมีกำไรหรือว่ามีพอร์ตที่เติบโตอยู่ที่ประมาณสักไม่เอาเยอะ เอาสัก 20%ต่อเดือนน่ะคุณลองจินตนาการนะครับ อันนี้ผมลองทำดูนะ ตอนนี้ได้ 37%ให้เห็น แล้วก็ใครอยากรู้นะ เดี๋ยวผมให้สามารถเช็คได้นะครับ เช็คในพอร์ตนี้ได้นะครับ ว่าจริงไม่จริงเป็นการเทรดจริง คุณเข้าไปดูประวัติได้เลยนะครับ คุณสามารถเข้าไปดูประวัติได้ โอเคไหมตอนนี้ love you 7แล้วนะฮะ มาแล้วมาแล้วนะครับ มาแล้วโอ้โห ตอนนี้ดูเหมือนมันจะขึ้นแล้วนะ มันชนะไอ้ตรงนี้กลับขึ้นมา อ้าวผมลองออกออเดอร์ buy เล็กๆ อีกนิดนึงนะครับ เก็บสัก 50 จุดอีกเหมือนเดิมนะ อ่ะ เก็บ 50 จุด อ่ะ ลองดูกันนะครับ จริงๆ ถ้าเราเข้าตั้งแต่ตอนแรกข้างล่างเนี่ย มันก็น่าจะ TP ไป 50 จุดเร็วมากนะครับ ตอนนี้กี่นาทีฮะเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ 21 นาทีนะ 21 นาที โอเค มาดูกัน ถ้าเกิดว่าแท่งนี้ 30 นาทีมันจบปิดบนนะครับ นั่นหมายความว่าราคาของทองคำเนี่ยมีโอกาสขึ้นไปต่อ โอเคไหม แต่ถ้ามันลงมา เราก็อาจจะเขาเรียกว่าต้องยอมแพ้ยอมแพ้ให้เป็น ตอนนี้ I love you sticker ยังไม่ครบ 12 นะครับ ถ้าครบ 12 ผมถึงจะพาการเทรดแบบ run trend ให้เรานะ เขาเรียกว่ายื่นหมูยื่นแมว โอเคไหมยื่นหมูยื่นแมว ตอนนี้มี 195 คนนะครับ รอที่จะเรียนการ trailing stop กับอาจารย์นะ เรียน trailing stop โอเคไหม มาดูกันถ้าไม้นี้ TP เราก็จะไปฝึก trailing stop กันเลย เพราะฉะนั้นใครอยากจะให้อาจารย์ไป trailing stop ต้องอธิษฐานให้ไม้นี้ TP โอเคไหมเออ ถ้าไม้นี้ TP เราก็จะไปกันเลยนะฮะโอเคเอาอีกนิดนึง อีกนิดนึงเขี่ยขึ้นหน่อย one two three ปั๊บ one two three ปึ๊บ one two three ปั๊บอ่ะลูกศรใช่ไหมแต่ก่อนมันจะมีปากกากายสิทธิ์ของอาจารย์ตอนนี้ปากกากายสิทธิ์โชว์ไม่ได้นะ เพราะว่าใช้ TikTok อะไรนะสตูดิโอใช่ไหมมันต้องใช้ลูกศรเขี่ยแค่นั้นนะ ลูกศรกายสิทธิ์เขี่ยครับ อีกนิดนึงฮะ อีกนิดนึงจะ TP แล้ว อีกนิดนึงจะ TP แล้ว อีกนิดนึง อีกนิดนึงครับ ลูก อีกนิดนึง จะได้พาไปสอน trailing stop เรียบร้อยครับ ขอเลข8รัวๆมาหน่อย นี่คือการเทรดจริง ดังนั้นคุณเห็นแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปเรียนที่ไหนแล้ว โอเคป่ะ ง่ายๆแบบนี้ สอนพวกเราให้ลงสนามจริงได้ เพียงแค่ฝึกวินัย โอเคไหมครับ @AJ TUI นะอันนี้คุณแอดเข้ามาแล้วคุณจะได้เรียน โอเคอ่ะตามสัญญานะครับ ยังเหลือนะสติกเกอร์ I love you ยังขาดอยู่อีก 5 นะครับ ตอนนี้ใครที่เข้ามาแล้วนะรอ 200 มีใคร TP กับอาจารย์เมื่อกี้มีใครแอบ TP กับอาจารย์ไปบ้าง มีใครเข้า TP กับอาจารย์อีกบ้าง จริง ๆ ถ้าคุณได้เรียนฝึกฝนจนคุณเก่งแล้วอ่ะ คุณชำนาญแล้วอ่ะ คุณสามารถนั่งเทรดเองได้อ่ะ วันหนึ่งอ่ะ เอาแบบมันๆเลยแบบเนี้ย ดูรอจังหวะที่มันมีสัญญาณมีแรงตลาดเข้ามา คุณ TP หรือคุณเมลอน TP อีกแล้ว เออ เอาอย่างนี้ครับ ใครที่มาอยู่